ครับสวัสดีครับ C Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปสรุปกิจกรรมกัปตันนะครับ สัปดาห์สุดท้ายนะครับ ว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะพาพี่ๆน้องๆนะครับไปสรุปกิจกรรมนะครับ นักเตะกิจกัปตันนะครับว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะครับสำหรับกิจนี้นะครับบอกเลยว่าทุกคนนะครับสามารถได้ โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เข้าทีมกันแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็เสริมทัพเสริมทีมเพื่อที่จะรออัปเดตในกิจกรรมถัดไปได้เลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับนะวันนี้ผมอยากจะพาทุกๆคนนะครับไปเก็งกำไรนักเตะนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าตัวไหนที่เราจะแนะนำกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปสรุปกิจกรรมนักเตะกัปตันนะครับ มาเดี๋ยวเราพาพี่ๆน้องนะครับไปดูกันนะครับว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับ นี่เลยครับ นักเตะที่เราจะแนะนำนะครับจะให้ทุกคนนะครับสำหรับใครที่พอจะมีงบประมาณในการเก็งกำไรนะครับ ผมอยากจะแนะนำนะครับ เริ่มต้นที่บูกุโยซาก้านะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีครับ ราคาลงแบบลงยับเลยนะครับ ใครที่พอจะมีเงิน เอ็ม นะครับ ที่พอที่จะเก็บเก็งกำไรนะครับ ผมแนะนำว่าให้เก็บเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาลงแบบลงเยอะมากเลยนะครับ อย่างบูกุโยซาก้านะครับ ราคาต่ำสุด หกสิบเอ็ดจุดห้า เอ็ม นะครับ ราคาสูงสุดอยู่ที่ หกสิบแปด เอ็ม ไปขายราคาอยู่ที่ประมาณสักแปดสิบ เอ็ม เก้าสิบ เอ็ม ครับ กำไรแบบเหลือๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่คาดหวังว่าจะได้กำไรเยอะขนาดนั้นนะครับนะนี่แล้วก็ซอนฮึงมินครับ ตัวนี้ตัวทีเด็ดเหมือนกันครับ ราคาขึ้นแบบขึ้นเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นราฟินญานะครับ ราฟินญานี่ก็ถือว่าราคาถูกมากนะครับ เก็บได้ก็เก็บนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นตัวตึงดีๆนี่เองนะครับ ราคาขึ้นดีมากครับ ราฟาเอลเรอัลนะครับ ราคาถูกมากครับ ต่ำกว่า หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับ เก็บได้ให้รีบเก็บนะครับผม ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นนิโก้วิลเลียมนะครับ ตัวนี้ก็ราคาถูกมากๆเลยนะครับเนี่ยอีกสักพักราคาขึ้นแน่นอนนะครับ อีกตัวนึงครับคาวรัสสเคเลียนะครับ โอ เวอร์ หนึ่งร้อยสามครับ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดเก้า เอ็ม นะครับ เก็บได้ก็รีบเก็บนะครับ ฟิลโฟเดนครับ ราคาก็ เจ็ดสิบสี่ เอ็ม นะครับ เก็บได้ก็รีบเก็บเหมือนกันครับ แล้วก็เป็นฟิลโฟเดนนะครับ ร่าง ที โอ ที วาย นะครับ นี่ครับ แปดสิบหกจุดเก้า เอ็ม นะครับ เก็บได้ก็เก็บนะครับเดมเบเล่นะครับ ราคาอยู่ที่ โอ้โห ตอนนี้คนซื้อเยอะมากเลยนะ แล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะในทีมของผมเหมือนจะซื้อนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเรายังไม่สรุปนะครับว่าเราซื้อตัวไหนบ้างนะครับ ก็เราจะพยายามซื้อให้ได้มากที่สุด ซื้อให้หลากหลายที่สุดเพื่อที่แบบว่าเราจะได้ไม่ขาดทุนในตัวเดียวนะครับ ก็พยายามซื้อให้หลากหลายนะครับ แล้วก็เป็นนี่ครับโอเวรันนะครับ โอเวรันหนึ่งร้อยสามครับ ราคาต่ำมากๆเลยนะครับ แล้วก็ซอนหนึ่งมินครับนี่ครับ ต่ำสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ เอ็ม นะครับผมนะ ใครที่จะเก็บให้รีบเก็บนะ ซอนฮึงมินเนี่ยราคาเคยแตะสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ เอ็ม กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นโมซาร่านะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ ครับ ราคาต่ำมากครับ แล้วก็เป็นบูโยซาก้าครับ ซึ่งราคาแบบถูกโคตรๆเลยนะ เดิมทีของบูโยซาก้าเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณสักสูงสุดประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบ เอ็ม นะครับ ตอนนี้ราคาถูกจริงๆนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม กับ หนึ่งร้อยสี่ เนี่ยราคาแทบจะไม่แตกต่างเลยนะครับนะสำหรับใครที่มีงบ แนะนำให้เก็งกำไรนะครับ แล้วก็เป็นนิโก้วิลเลียมนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ ครับ ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เอ็ม นะครับ บอกเลยว่ารีบได้ก็รีบนะครับ เพื่อที่จะสะสมเงิน M นะครับไปในกิจต่อไปนะครับ เพื่อที่จะอัพ โอ วี อาร์ ทีมนะครับ แล้วก็อัพ โอ วี อาร์ นักเตะนะครับนะสำหรับใครที่อยากจะได้นักเตะตัวใหม่ๆในกิจถัดไปนะครับ ก็แนะนำว่าให้เก็งกำไรสะสมเงิน M ไว้นะครับผมโอเคนะครับ ก็อยากจะมาแนะนำนะครับผมนะ ก็พยายามเช็คราคาดูเรื่อยๆนะครับ หลังจากวันพฤหัสนี้ไปวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์เนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นได้ตลอดนะครับ พยายามเข้ามาเช็คราคาดูได้เรื่อยๆเลยนะครับ ผมก็มาแนะนำได้ประมาณนี้นะ ตอนนี้ในทีมของผมครับลงทุนไปทั้งหมดประมาณสัก สี่พัน เอ็ม นะครับ ซึ่งข้อสรุปของเราเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ หรือว่าจะขาดทุนอันนี้ก็ต้องถือว่าวัดดวงไปพร้อมๆกันนะครับผมโอเคนะครับ ก็อยากจะมาเชิญชวนแนะนำนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากจะหาเงิน M เข้าทีมนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปนักเตะกิจกรรมนะครับ นักเตะกัปตันนะครับว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาทำการแลกคาริมเบนเซม่าด้วยนะครับ แปดร้อย ชิ้นส่วนนะครับ แบบคุ้มๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับสัปดาห์แรกนะครับ ผมเลือกที่จะไม่แลกเปลี่ยนใครเลยนะครับ ก็คือไม่มีใครที่ตรงสเปคหรือว่าถูกตานะ อย่างบาเวเด้นะครับ ก็ถือว่า โอเคนะ ก็คือตัวมันเก่งนะครับ แต่ว่ามันเป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ชิ้นส่วนนะครับ ถึงจะมีส่วนลดแต่ว่ามันก็ยังเยอะอยู่นะครับ ถ้า หนึ่งพัน ชิ้นส่วนเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะโอเคนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่แลกเปลี่ยนดีกว่านะครับ เพราะว่าผมก็มีจูดเบลลิงแฮมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนสัปดาห์ที่สองนะครับ นี่ครับ ผมเลือกเป็นแกเรตเบลนะครับ สัปดาห์ที่สอง ส่วนผู้รักษาประตูนะครับ โอลิเวอร์คาร์นก็ ไม่ทำการเลือกนะครับผม ต่อไปครับเป็นสัปดาห์ที่สามนะครับสัปดาห์ที่สามเนี่ยผมเลือกแลกเป็นสองตัวนะครับก็เป็นคาร์ลอสดุงก้านะครับแล้วก็เป็นในส่วนของราฟาเอลมาเกตนะครับก็สองตัวนะครับที่เลือกเข้าทีมนะครับก็ได้ทั้งหมดสามตัวแล้วนะ ต่อไปครับสัปดาห์ที่สี่นะครับ สัปดาห์ที่สี่เนี่ยผมเปิดได้ซอนเฮงมินนะครับจากเพชรแดง สามพัน เพชรแดงนะครับก็ได้มาเป็นตัวที่สี่นะครับแล้วก็ ตัวที่ห้านะครับที่เราจะทำการแลกเปลี่ยนก็จะเป็นคาริมเบนเซม่านะซึ่งทุกตัวเนี่ยเป็น โอ เวอร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดหมดเลยนะครับแล้วก็ เวลอน เปิดเพชรแดงได้นะครับก็เก็บไว้ใช้เหมือนกันนะครับผมนะเอาไว้เล่น Head to Head นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการแลกคาริมเบนเซม่านะครับทำไมผมถึงเลือกคาริมเบนเซม่าแต่ไม่เลือกเป็นฟอรันนะครับฟอรันผมเคยเล่นนะครับแต่ว่าคาริมเบนเซม่าเนี่ยมันเป็นกองหน้าที่เป็นตัวจบสกอร์จริงๆนะครับซึ่งค่าพลังที่ให้มานะสำหรับร่างนี้คือครบเครื่องจัดๆนะครับค่าพลังงานสี่ดาวครึ่งครับถ้า skill สี่ดาวนะครับแล้วก็ฝีเท้าหนึ่งร้อยยี่สิบการยิงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองการส่งบอลหนึ่งร้อยสิบสี่การเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบสามสภาพร่างกายหนึ่งร้อยสองนะครับเท้าก็เป็นห้าสี่นะครับผมคาริมเบนเซม่าเนี่ยมีหลายๆช่องนะครับเริ่มทำการรีวิวนะครับซึ่งเป็นกองหน้าที่เป็นตัวจบสกอร์แบบโดยแท้จริงเลยนะครับก็จบสกอร์ดีมากๆแล้วก็เท้าห้าสี่เนี่ยอย่างกับเท้าซ้ายห้าขวาห้ากันเลยทีเดียวนะครับถือว่าจบสกอร์ได้คมมากๆเราก็เลย อยากจะทำการแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะจับลงทีมยืนคู่กับโยฮันคัพครับนะสำหรับ คาริมเบนเซม่านะครับผม เบนเซม่าเนี่ยไม่สามารถโยกย้ายไปตำแหน่งอื่นได้นะครับก็คือจะยืน เอส ที กองหน้า เอส ที เลยโดยตรงนะครับไม่สามารถเอาไปยืนตำแหน่งอื่นได้นะครับถ้าเกิดว่าเอาไปยืน โอ วี อาร์ จะลดแบบเยอะมากๆเลยนะก็จะไม่แนะนำนะครับสำหรับคาริมเบนเซม่าเดี๋ยวเราจะมาทำการแลกเปลี่ยนครับคาริมเบนเซม่าแปดร้อยชิ้นส่วนนะครับถือว่าคุ้มมากๆก็ หลายคนนะครับให้ทำการเปรียบเทียบระหว่างฟอรันกับคาริมเบนเซม่าอย่างแรกนะครับผมต้องบอกเลยนะครับมันคนละสไตล์นะครับอย่างฟอรันนะครับสามารถยืนได้สองตำแหน่งนะครับ แอล ดับเบิลยู และก็กองหน้า เอส ที ครับตัวนี้จะเน้นความเร็วแล้วก็ความพลิ้วเรื่องการจบสกอร์ก็ดีเหมือนกันนะครับรูปร่างก็สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่เจ็ดสิบห้ากิโลกรัมนะครับ ในส่วนของคาริมเบนเซม่านะครับก็ ส่วนสูงนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าน้ำหนักอยู่ที่แปดสิบเอ็ดกิโลกรัมนะซึ่งฝีเท้านะแตกต่างกันแน่นอนนะครับแล้วก็มันขึ้นอยู่ที่ความชื่นชอบนะใครที่อยากได้รูปแบบหลากหลายก็แนะนำให้เลือกเป็นฟอรันนะครับเพราะว่าจะเน้นความเร็วนะครับความพลิ้วความคล่องแคล่วนะครับเรื่องการจบสกอร์นะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับก็คือสามารถจบสกอร์ได้ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมเนี่ยชื่นชอบคาริมเบนเซม่ามากกว่าผมก็เลยจะเลือกเป็นคาริมเบนเซม่านะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าใครยังลังเลอยู่นะครับก็ แนะนำนะครับอยู่ที่สไตล์การเล่นของเรา ถ้าเกิดว่าเน้นความพลิ้วความคล่องแคล่ว ผมแนะนำเป็นฟอรันนะครับ แต่ถ้าเน้นเลี้ยงบอลแบบว่าติดเท้าแล้วก็อาศัยรูปร่างในการบังบอลนะครับ ก็คือ อ่าพวกประเภทที่แบบว่าอาศัยต่อบอลหาช่องนะครับ ผมแนะนำเป็นคาริมเบนเซม่าเพราะว่าเขาจะอยู่ในจุดที่สามารถจบสกอร์ได้ทันทีนะครับนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ มาครับตัวสุดท้ายที่เราจะทำการแลกเปลี่ยนครับ แปดร้อย ชิ้นส่วนนะครับคาริมเบนเซม่า here we go นะครับเข้าทีมของเรานะครับผม ตัวอื่นก็ยังไม่ได้ทำการตีบวกนะครับคาร์ลอสลุงก้านะครับหรือจะเป็น เวลอนนะครับนะนี่ครับคาริมเบนเซม่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ทำการ แลกแต้มชิ้นส่วนนะครับในส่วนของ แต้มต่อเวลาพิเศษนะจริงๆก็ผมเนี่ยมีตัวไหลค่อนข้างเยอะนะครับนะซึ่ง สามารถแลกแต้มชิ้นส่วนได้เยอะเลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ย จะยังไม่ทำการแลกเปลี่ยนนะครับเนี่ยเห็นไหม สองหมื่น สามหมื่นนะครับ สามหมื่น สี่หมื่นแต้มประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่า เอาไว้ไปในกิจหน้านะครับเดี๋ยวเราจะทำการแลกแต้มต่อเวลาพิเศษแล้วก็เดี๋ยวจะมาแลกให้กับพี่พี่น้องได้รับชมนะครับเพราะว่าณตอนนี้ก็คือเราไม่ต้องการแต้มชิ้นส่วนแล้วแล้วก็นักเตะต่างๆเนี่ยส่วนน้อยมากที่จะสามารถเปิดได้นะครับเราก็เลยจะไม่ทำการแลกเปลี่ยนแต้มต่อเวลาพิเศษนะครับ แล้วก็ขอเพิ่มเติมนะครับในส่วนของแพ็คในร้านค้านะครับใครที่สนใจอยากจะเติม FC Point นะครับนี่ครับ พวกแพ็คเหล่านี้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นแพ็ค หนึ่งพันห้าร้อย FC Point ครับเปิดได้ทั้งสองครั้งนะครับแล้วก็การันตีเป็นนักเตะกิจกัปตันครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า ถึง โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับใครที่สนใจอยากจะเติม FC Point นะครับร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาถูกกว่าแต่แน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับผม นี่ครับแล้วก็แพ็คนี้เลยนะครับนะแพ็คแชมเปี้ยนอีลิทนะครับตรงนี้ก็ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า ถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับมีโอกาสลุ้นรับเป็นนักเตะ เหล่าสุดยอดกัปตันนะครับนี่เลยนะครับ top ห้าของเราเลยนะครับเปาโลมารินี่นะครับแล้วก็ฟานไดแล้วก็เป็น ซี อาร์ เซเว่น ครับโยนครับเลียวเนลเมสซี่ครับแล้วก็เป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับเป็นตัว top top ทั้งนั้นเลยนะครับนะก็อย่าลืมนะครับนะ สองพันสี่ร้อย FC Point นะครับอย่าลืมมาแลกกันนะครับผมโอเคนะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะครับลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับร้าน Cookie Land Shop นะครับโอเคครับก็อย่าลืมไปเก็งกำไรกันนะครับนะนักเตะที่เราได้ทำการแนะนำให้นะครับผมนะสำหรับสายเก็งกำไรนะครับผมอย่าลืมกันนะครับ ถ้าเกิดว่า อี พี นี้มีประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ฝากร้าน Cookie Land Shop กันด้วยนะครับ รับบริการเติมพาร์ทเติม FC Point หรือจะเป็นแพ็คอื่นๆอีกมากมายนะครับ สามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิป ทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอบพระคุณมากๆครับ